สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Party Hard Go นั่นเอง มีเนื้อเรื่องด้วยนะครับ เราควรดูเนื้อเรื่องไหม อันนี้ก็คือสรุปกันคร่าวๆก็คือว่าสายสืบนะครับกำลังสอบสวนเราอยู่สายสืบชื่อว่าจอห์นเวสนะครับ ไม่ใช่จอห์นวิกนะ ชื่อจอห์นเวส โอเคครับผม พี่อาร์มมีความรู้สึกว่าทุกคนก็คงเคยดู Party Hard กันมาแล้ว เพราะฉะนั้นข้ามไปเลยแล้วกัน ไปเล่นกันดีกว่าครับ เนื้อเรื่องดูกันทำไมครับ เลือกจะบังคับแบบไหน Touch หรือ Virtual Virtual ครับ มันจะได้มีคีย์ให้เห็นว่ายังไงนะ เขาก็จะสอนเราเล่นก่อนนะครับ เดินแบบนี้ นะเดินไปใกล้ๆเป้าหมายนะครับ แล้วก็เอามีดปาดก็จะเป็นการฆ่าเป้าหมายนั่นเอง แล้วก็มือคือ activate นะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณว่าแบบนี้ จับคนยัดเข้าเตาบาร์บีคิว นี่ก็คือมีคนเห็นแล้วนะครับว่ามีศพอยู่ จะโทรศัพท์ใช่ไหม เรียบร้อยคิวไป โอเค มีอุปกรณ์มาช่วยนะครับ นี่คนนี้ โชว์ยัดหน้าเรียบร้อยครับ อ่ะ นี่คือวิธีการเล่นแบบคร่าวๆ เราคือฆาตกรจอมโหด อ่ะ โอเคครับผม สวัสดีเพื่อน <laughs> ถ้าเราลงมือฆาตกรรมเขาตอนนี้เลยก็จะมีคนเห็นใช่ไหม เราสามารถที่จะวิ่งได้นะครับ ช่วงระยะเวลาหนึ่งเต้นได้นะครับ แล้วก็ โชว์หายไป โชว์หายไป <laughs> นี่มีแต่คนเห็นเรา ใจเย็นเพื่อนเราไม่ได้มาทำอะไรซะหน่อย โอ้โหมาแล้วครับ เขาเรียกว่า รถพยาบาลตำรวจก็มาครับผม ถ้าเราเจอตำรวจจับนี่ก็คือจบเลยนะครับ ตำรวจเขาจะกระบองตีหัวเรา และเกมก็จะจบลง Busted ถูกจับนั่นเอง เดี๋ยวผมมาเล่นกันใหม่ มีเป้าหมายให้ฆ่า 47 คน โอเค การใช้มีดจะทำให้โจมตีแบบวงกว้างนะครับ โอเค การใช้มีดจะโจมตีแบบวงกว้าง ถือว่าโอเคอยู่ ตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้เอาไว้ซ่อนศพ อ๋อ อยู่ให้ห่างจากคนที่โดนพิษนะครับ เขาว่าอย่างนั้น เอาล่ะ ตรงนี้มีรถกอล์ฟใช่ไหม อ๋อ อุ้ย รถกอล์ฟ โคตรโหด อู้ตายทีเดียว 11 ศพ โอ้โห สุดยอด ตายไปอีก1ศพ โอเค ตรงนี้ ตายไปอีก1ศพ โอเค เราไล่ฆ่าเรียงตัวตรงนี้เลยก็ได้ครับ ไปแล้ว15ศพครับ เราเอาศพมาซ่อนตรงนี้ก็ได้นะ ทีนี้เราสามารถที่จะเข้ามาตรงนี้ได้ ตรงนี้มีอะไรให้เราเก็บบ้าง ปืนเก็บได้ไหมปืนอย่างไหนปืนน่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เราทำอะไรลงไป เราทำอะไรลงไปก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวก่อน ตู้เซฟทำอะไรไม่ได้ ตรงนี้วางเพลิงได้ ยังวางเพลิงได้เหมือนเดิมนะครับ ฆ่าไอ้นี่ได้ไหม ฆ่าได้ โอเค ไม่มีใครเห็นด้วย เนียนมาก มีใครเห็นอะไรเราหรือยังครับ อย่าเพิ่งเห็นนะครับ เราเนียนๆอยู่ครับ เราเต้นอยู่ อย่าจับเรานะ อย่าจับเรานะ ไปวางยาดีกว่าครับ ตรงนี้มีที่วางยา1จุด วางยาไปก่อน แล้วก็ตรงนี้ อ้าวหายไปแล้วครับ ไม่มีแล้วนี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ วงจรไฟฟ้าครับ ตรงนี้เราฆ่าได้คนหนึ่งนี่ใช่ไหมเอ้ยยัง มีคนเห็นครับ มีคนเห็น ฆ่าได้ ชึบ นั่นแหละ สมหน้า รีบฆ่าแล้วรีบหนีครับ วางกับดักไว้เรื่อยๆ ไอ้นี่วิ่งไปหาโทรศัพท์ คนนี้วิ่งไปหาโทรศัพท์ โทรศัพท์มันจะอยู่ในห้องนู้น นี่มันอยู่ห้องนี้ เราดักฆ่านึกจะอ้าว ยังไม่ทันได้โทรศัพท์เลยตายซะแล้ว เราดักฆ่าตรงโทรศัพท์ก็ได้ เดี๋ยวมันก็มาโทรกัน โอ้โทรศัพท์มี2จุดเหรอ ตรงนู้น ตรงนี้ก็มีครับ มีอยู่2จุดนะครับผม เริ่มแตกตื่นกันแล้ว เราเต้นก่อนครับ เราเต้นก่อน เนียนๆไว้เพื่อน เนียนๆไว้เนี่ยเต้นหน้าดีเจเลยเนี่ย อ้าวโดนจับได้มีคนรู้ครับ อย่าทำเรา เราไม่ได้ทำอะไรเลย เราไม่ได้ทำอะไรจริงๆ ต้องพยายามหนีให้ได้ เดี๋ยวก่อนนะ รีบตื่นขึ้นมาสิเพื่อน นั่นแหละ แล้วรีบหนี เรากำลังโดนไล่จับอยู่นะครับตอนนี้นะ ในระหว่างที่ไล่จับเราก็ฆ่าซะไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาข้างล่างครับ ตำรวจตามมาข้างล่างครับผม ถ้าตำรวจตามข้างล่างใช่ไหม เราหนีขึ้นบน วิ่งเข้าไป โชะ1 step โชะ2 step ตอนนี้มันก็คงไม่มีความเนียนเกิดขึ้นแล้วล่ะ เรื่องของความเนียนไม่มีแล้วครับ ณ จุดนี้ อะไรแล้ว อ้าวที่ก็ ตีไม่โดน ทำไมล่ะพี่ โอ้โห มีคนมาเตะเรา พวกนี้คือใครครับ พวกพนักงานเก็บศพ อย่ามา อย่าทำเราดิ คือเหลืออีก17คนเองเนี่ย ตำรวจอยู่ไหนครับ ตำรวจก็วิ่งไล่เราอยู่นะ แต่เขาหาเราไม่เจอนะครับ เราเนียนครับ เนียนไหม มันก็ไม่เนียนเลยนะ พังกระจกออกไปได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ตรงนู้นออกไม่ได้ ทำไมตรงนี้ถึงออกไม่ได้ครับ ศพขวางเหรอ โดนปิด โดนบล็อกไปแล้ว อะไรก็ไม่รู้ล่ะ นาทีนี้นะครับ อะไรล่ะเพื่อน อย่าไป ตามฆ่ามันไม่ทันแล้ว มันจะไปห้องนู้น มันจะไปห้องนู้น มันจะมีโทรศัพท์อยู่ห้องนู้นครับ เราดักฆ่าตรงนี้ก็ได้ อย่ามา อย่ามา ลอยนั่นออกจากห้องไปก่อน อย่ามา อย่ามา อย่ามาโทรศัพท์ ห้องนี้ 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 ฆ่ามันไปก่อน เหลืออีก11คนครับผม ตอนนี้ไม่มีใครไล่ตามจับเราแล้วนะ อย่ามา มันมีคนเห็นว่าเราเป็นนักฆ่า เราต้องหนีก่อนครับ คนนี้อยู่คนเดียวครับ อยู่คนเดียวทำไมไปก่อน1ศพ โอเค ขาดอีก9คน พี่มาแถวนี้ มานี่ มาแถวนี้พี่ นั่นแหละพี่ มีใครเห็นเราไหมเนี่ย รถตำรวจผ่านมาชัดๆ ตำรวจก็ยังไม่เห็นนะ เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งไปจากตรงนี้ดิ อะไรเราไม่ใช่ฆาตกรซะหน่อยจะวิ่งหนีเราทำไม เราเดินมาเฉยๆ พวกนายก็เป็นลมกันเอง แล้วเราจะขึ้นไปข้างบนยังไงครับ เราขึ้นไปตรงนี้ได้ไหมครับ ขึ้นไม่ได้ครับ เขาไม่ให้เราขึ้นแล้วครับ มีคนใส่ชุดแปลกๆเข้ามาด้วยครับ เขาคือใครครับ ตำรวจไปแล้ว โอเค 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 เยี่ยมมาก ไปกันให้หมด พี่มาทำอะไรพี่ โอ้โหระเบิดครับผม ขอบคุณพี่มาก ลองใช้ดูดีไหมอ๋อ เป็นระเบิดควันนะครับ เออตายๆกันไปก่อนแล้วกัน ดีเจจะเป็นคนสุดท้ายที่โดนเรากระซวกไส้ ตอนนี้ก็ไล่กระซวกนักเลงก่อนครับ โอเค ไปอีกสอง เขาจะวิ่งหาโทรศัพท์ วิ่งหาโทรศัพท์ใช่ไหม วิ่งไปไหน คนสุดท้ายครับ วอนพี่ดีเจ สวัสดีครับพี่ พี่ไม่สังเกตเห็นอะไรเลยเหรอ หายไปเรียบร้อย เป็นการฆาตกรรมที่เละเทะมากเลยบอกตรงๆ ฆ่าไป 1,080 คะแนน ได้โบนัส combo มา 324 นะครับ วางกับดักได้คะแนนมา 122 แล้วก็ใช้เวลานะครับ ใช้เวลาน้อยเวลามากได้คะแนนอีก 2,868 รวมเป็น 4,394 โอเคครับผม พี่ยามลองนำมาเล่นให้ดูนะครับ เคยมีน้องขอ Party Hard นะ ขอมานานแล้วประมาณ 3 ปี <laughs> Party Hard นะครับ ก็เป็นเกมที่อยู่ใน Google Play นะครับ มันต้องเสียตังค์เล่นมั้ง แต่ว่าพี่อาร์มเติมเป็น Google Pass นะครับ เกมฟรีๆ ก็จะมีให้เล่นในทุกๆเดือนนั่นเอง ไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วแต่ว่าเขาจะเมตตาเอาเกมไหนมาให้เราเล่นนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่อาร์มCatZGamer และเกม Party Hard ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม